かぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へすんだこらら。
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม playtogether ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น พับจี ผมติดผมเล่นเกมเนี้ยมาเกือบอาทิตย์ละเล่นมาสักพักแล้ว ซึ่งในคำที่ว่าตอนแรกผมจะทำรีวิวเอ่ออีเวนต์ใหม่เมื่อวาน แต่ด้วยความที่ว่าโทรศัพท์เพื่อนผมมีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมแล้วโทรศัพท์มันเล่นไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนี้มันก็รอได้ตังค์มาซื้อโทรศัพท์ใหม่อย่างเดียว เดี๋ยวผมว่าเนี่ยผมจะไปรีวิวอีเวนต์ใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้มาพูดถึงเกมนี้ก่อน ซึ่งอันนี้ผมตกปลาอยู่ ผมมาตกปลายักษ์ เดี๋ยวจะมีวาฬหลังค่อมเต่าอาคิลอน อะไรพวกนี้เออเมกาโลดอน มอนซาซอซีส ปลาฉลามแดงอะไรพวกเนี้ย คือผมมาตกหาเพื่อสะสมด้วย อีกอย่างหนึ่งคือทำเบ็ดมอนแรๆเนาะ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรไหม อันนี้คือมา test ว่าจะได้ปลายักษ์หรืออะไรไหม ซึ่งผมตกได้ละตัวหนึ่งเอาไป craft แล้วแต่ต้องรออีกประมาณเจ็ดชั่วโมงมั้งถึงจะได้ของ ก็ยาวๆครับพี่น้อง เกมนี้เป็นเกม มันไม่ใช่ pay to win นะ คือส่วนใหญ่ pay to win เนี่ย แล้วแต่คน คืออาจจะเติมเพราะชุดเหมือนผมเนี่ย ผมเติมแค่ชุด เติมแค่ชุด Water Pass เติมแค่แบบชุดที่ชอบ แต่ก็โดนไปหลายชุดอยู่นะ แต่ใครที่แบบอยากตกปลาเล่นๆ อยากมานั่งแบบตกปลาขุดแร่ คือแบบมันเป็นแนวอย่างเงี้ย มันเป็นแนวแบบชิวๆสบายๆ ถึงจะเป็นเรียนก็ได้ มีโรงเรียน มีดับเพลิง มีอาชญากรรม มีตำรวจ คืออยู่ที่คนอยากจะเล่น อารมณ์มันจะคล้ายๆ ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆ FiveM คือเราอยากเล่น เราอยากเล่นอะไร อยากเป็นอะไร เราก็ไปทำ ไม่ได้ผิด อยากไปเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ได้ อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแล้วเกมเนี้ยมันมีอยู่หลายปัญหาด้วยกัน อย่างแรกคือระบบระบบแรกที่ผมขัดใจอย่างหนึ่งคือ ไม่ ไม่สามารถส่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วให้เพื่อนได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ คนอื่นอาจจะไม่คิดหรือไม่ได้รู้สึกแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่ามันข้อเสียมันคือตรงเนี้ย มันด้วยความที่แบบบางทีเพื่อนผมมีของที่ไม่ได้ใช้แล้ว จะส่งให้ผม แบบไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ แล้วผมต้องการอ่ะ ส่งไม่ได้ อันนี้คืออย่างแรก คือเข้าใจว่าระบบเขาอาจจะทำแบบอย่างนั้นจริงๆ แต่มันควรเอื้ออำนวยให้มากกว่านี้ กับอย่างที่สอง อย่างที่สองที่ผมคิดคือ เอ่อ เรทการออกของแต่ละอย่าง ตอนที่ผมเล่น ที่ไม่ใช่เมื่อวานนะ คือผมนั่ง ผมจำได้ว่าผมนั่งตกปลายักษ์ ตั้งแต่วันที่สองหรือสามนี่แหละที่ผมเล่นนะเพราะผมได้เบ็ดชมพูได้เบ็ดอะไรมาแล้วประมาณวันที่สอง นั่งตกตั้งแต่วันที่สอง ถึงวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวาน ไอ้ถึงวันที่หกก็คือตกมาสามวัน ใช้เหยื่อใช้เหยื่อล่อปลาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเหยื่อ เยอะนะ หนึ่งพันสองร้อยเหยื่อเนี่ย เอ่อผมตกเงาขึ้นแค่สองตัวแต่เบ็ดขาด คือพันสองร้อยเหยื่อไม่ได้เลยเลยอะ จนผมตกแบบไม่ใช้เหยื่อมานั่งให้เพื่อนตกให้เพื่อนตกได้โมซาซอรัส ผมก็มานั่งตกเองทีหลังได้ ได้ปลาเอ่อเมกาโลดอน โมซาซอซีสสีขาวเป็นมงเป็นปลามง กับอีกอันหนึ่งที่ผมลองได้คือวาฬหลังค่อมซึ่งอันนี้ผมต้องการเอามาทำเบ็ดอันนี้เบ็ดชมพูมันเป็นเบ็ดที่เอาไว้ล่าปลายักษ์โดยเฉพาะแต่งั้นก่อนนะอัตราตกได้มันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเบ็ดสีขาวที่ผมกำลังคราฟอยู่อันนั้นอัตราได้จะประมาณแปดสิบหรือร้อยที่ผมไม่แน่ใจ แต่มันเยอะ แล้วมันดีกว่า ซึ่งผมก็รอได้ของอยู่แต่ที่สำคัญสำหรับผมมองว่า เกมเนี้ย บางอย่างมันไม่ make sense ตรงที่ว่าทำไมกูต้องมาเติม ทุกครั้งอ่ะเข้าใจไหม อย่างแบบบางอย่างเหมือนบังคับให้คนต้องเติมหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าใครชอบ ก็ไม่เปะใครชอบก็ไม่ว่ากันเพราะว่า มันมีหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้คร่าวๆอันนี้คือของตัวเกมนะ นี่ อันนี้ลิขสิทธิ์แท้ของเขานะ มี เอ่อ My Melody กับ Kitty อ่ะเอ่อคนนั้นรู้จัก โบโบโนโบโน แล้วก็เป็นชาชาของญี่ปุ่นอ่ะชาแบรนด์อันดับหนึ่งผมเคยกินอร่อยผมชอบแล้วก็แล้วก็ลายลายเป็นแบบนี้ เป็นแบบพวกรถพวกชุดอะไรพวกเนี้ยถ้าใครชอบ จัดได้ สำหรับเกมที่แบบใครชอบแนวแบบไม่ได้ซีเรียสมานั่งตกปลาชิวๆไม่ได้แบบมานั่งแบบเล่นแบบผมที่แบบว่าต้องการในสิ่งที่แบบคุณแม่งต้อง ใช้นู่นใช้นี่หรือเอามาโชว์หน่อยอะ ทำได้หรือคุณจะไปจับแมลงก็ได้แบบจับ ตั๊กแตนจับด้วงเฮอร์คิวลิสคือได้หมดหรือจะคุณจะไปขุดแร่หาแร่เพชรเพชรขาวเพชรฟ้าเพชรแดง ซึ่งเพชรที่ออกยากสุดจะเป็นเพชรสีแดง ซึ่งผมมาฟุกผมฟุกได้มา เพชรอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันรูบี้เอ่อเพชรแดงจะเป็นอันนี้ไหนวะ อันนี้นี่นี่นี่เพชรสีแดงเห็นปะ ซึ่งมันจะมีอันนึงเพชรขาวอันนั้นใช้ใช้ทำเบ็ดปลาวาฬหลังค่อมซึ่งต้องใช้ปลาหลังค่อมด้วย อ่า อันนี้สำหรับคนที่แบบเคยเล่นอยู่แล้วอาจจะเข้าใจ แต่ซึ่งผมก็บอกคนที่แบบว่าเผื่ออยากจะมาเล่น อยากจะมาแบบ ชอบตัวละครเพราะมันน่ารัก ชอบชอบตัวลาย แล้วพวกนี้มันได้หมด เนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ตกปลายักษ์ได้ดีกว่า มาดูกันว่าจะได้ไหม โอเคเนาะ งั้น อ๋อ ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระบบของเกมนี้นะ คือตอนเนี้ยมันเป็นอีเวนท์ที่ว่าเป็นมังกร ซึ่งเนี่ยผมมีอยู่ อ่า เป็นมังกรตัวนี้ ซึ่งมันต้องใช้มังกรแสง มังกรน้ำแข็ง แล้วก็มังกร มังกรหัวใจ Lovely Dragon อารมณ์ประมาณนั้นนะ มังกรแห่งความรักอะไรพวกเนี้ย ใช้สามตัวเพื่อมาทำเป็นตัวนี้ตัวเดียว อ่า สำหรับใครที่แบบอยากชอบสีไหนน้ำแข็งก็ทำน้ำแข็งก็ได้ คุณทำให้มันเป็นร่างโตเกือบโตสุดก็ได้ ให้มันเป็นร่างแบบมีปีกแบบใหญ่ๆแล้วอะ แล้วก็ใช้สาม สามร้อยเพชรเพื่อทำให้มันบิน เพื่อขี่มันได้ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบเหมือนกัน อันนี้คือเหมือนที่เหมือนผมบอกว่าอยู่ที่คนชอบ ซึ่งเกมนี้คุยในแชทได้มีแชทให้คุยอะไรพวกนี้ปกติ แต่ผมมองว่าระบบมันบางอย่างมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับคนที่ผู้เล่นใหม่บางคน อย่างตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ผมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าดวงผมซวยเวลาผมจะสุ่มกาชาหรือขุดหาอย่างเนี่ย ผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ของ ก็ผมทำมาผมเพิ่งได้เมื่อวานอะแร่ผมขุดมาตั้งแต่วันแรกๆอะผมเพิ่งได้แร่เมื่อวานอะบางคนนี่ขึ้นกันละนาวเลย บางคนมือใหม่มาขุดครั้งแรกได้แล้วอะอันนี้คือเขาเรียกว่าการคัดเงา คือตกปลายักษ์สมมติรอเงายักษ์โผล่แล้วค่อยดึง มันจะทำให้ <coughs> save การใช้เบ็ด การใช้เบ็ด สมมติเบ็ดมันมีความทนทานเจ็ดสิบ แล้วเราคัดอย่างนี้มันจะไม่เสียความทนทาน แต่ถ้าเราไปดึงแล้ว อันนั้นจะเสีย ดึง ดึงขึ้นมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าดึงพลาดอะเสียไหม วันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แบบดึงพลาดแบบตกไม่ได้อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเสียไหม แต่เหยื่อถ้าใช้เหยื่อเสียแน่นอน คือไม่ว่าคุณจะตกพลาดหรือคัดยังไงก็เสีย อืม ตอนนี้ผมก็พยายามจะเก็บเงินในเกมให้ถึง สองหมื่นห้าพัน เพื่อที่จะเอามา restack คันเบ็ดใหม่ คือจะมาสุ่มหา stack แบบเทพๆเลยอ่ะ อันนี้อยู่ที่ดวงคนนะ stack อะผมบอกไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ของจะได้ดวงดีตลอด อย่างที่ผมได้มาคือผมก็เติมซื้อเบ็ดแหละแต่ผมมาพลาดตอนแรก ผมไปซื้อเบ็ดอันนี้ ผมเติมไปแล้วผมไปซื้อเบ็ดอันนี้ แพงนะเนี่ยไอเบ็ดนีออนเนี่ย สีม่วงๆอันล่างเนี่ย แพง ซึ่งประเด็น ร้อยห้าสิบบาท แต่เบ็ดชมพูผมมีเพชรอยู่แล้ว ผมใช้ประมาณ ผมเติมไปร้อยห้าสิบบาท กับเพิ่มอีกหกสิบ ก็คือได้แล้ว ก็คือรวมๆ ประมาณสองร้อย ตีไปสองร้อยยี่สิบบาท เออ ตีไปกลมๆ สองร้อยยี่สิบ ได้เบ็ด ได้เบ็ดนี้ ซึ่งผม restack สุดยอดอะบอกเลยว่าสุดยอดอะ อันนี้คือ รีแบบหาแบบดีๆนะ บางอย่างในเบ็ดนี้อาจจะไม่ได้ใช้หรอก เออแต่บางบางทีมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึง ก็อยู่ที่คนจะจะชอบแล้วกันเนาะ สำหรับ ใครที่สนใจเกมนี้มาเล่นด้วยกันได้ ถ้าเจอผมทักทายกันได้ กดไลค์ตัวละครให้ผมด้วย กดใจให้ตัวละครด้วยเนาะ สำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ ชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องผม ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมตัดคลิปไม่เป็น ผมก็จะอัดเร็วๆเลยเนาะ ใครที่ไม่ชอบสไตล์ผม ก็กดไลค์ก็ได้อย่างน้อย เป็นกำลังใจให้หน่อยก็ยังดี โอเคนะครับ ขอบคุณที่มารับชม สวัสดีครับ จัดไป อ่ะ อันนี้ ผมไม่เจอปลายักษ์เนาะ เอาภาพนี้ไปแล้วกัน โอเคนะ